สบายดีทุกท่านยินดีต้อนหับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวม้มนี้พวกเราจะมานำสนเสนอนิทานอัศจรรย์พอหนากับหินวิเศษสู่ท่านฟังรายละเอียดจะเป็นแนวเด้านั้นเสินท่านหับฟังพร้อมกันเลยแต่ปางก่อนมีพ่อนาคนหนึ่งอยู่ในบ้า,บานเกิดกับน้องญาติมีความอุดมสมบูรณ์ ไปด้วยปูปานานาสนิทมีมือหนึ่งพ่อนาได้ไปควางแห่เลาวควางเตเ้าฮอดคำยางบ่งหูอิดหูเมื่อยแเตโกโบได้ป่าจากักโตหล่าจึงควางแห่บานสุดท้ายเมื่อพ่อนาดึงแห่ขึ้นหมาอย่างซาซาหล่วหูสึกผิดว่างทีโบเห็นป่าจากักโตอยู่แห่ เห็นแต่ก้อนหินสี่ข้าวกล่มเกียงงามและเลื่อมหยิบหับก้อนหนึ่งขายอยู่หน่อยแห่ข้องลาวพอหนาหูสึกประลาดจต่อความงดงามและมีสเสน่ห์ข้องหินก้อนนั้นลาวเลยเอามันเมื่อไว้เหือนเมื่อฮอตตอนกลางคืนในขณะที่คนในเหือนพวมนอนหลับอย่างเงียบสงัดอยู่นั้น เหตุการณ์แปลกประลาดก็ได้เกิดขึ้นก้อนหินก้อนนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนหูปกลายเป็นห้องข้าวที่เลื่อมและสวยงามอย่างมหัศจรรย์หุง่งโตวนั้นได้เข้ามาห้าพ่อนาแล้ววาวาพ่อนาเอ๋ยขึ้นขี่ล่างคองค่อยแม่แล้วค่อยจะพาเจ้าไปห้าส่วนดอกไม้วิเศษ เมื่อได้หินแนวนั้นพอนาจึงขึ้นขี่ั่างห้องข้าวแล้วห้องข้าวก็พาพอนาบินไปฮอดส่วนดอกไม้วิเศษส่วนดอกไม้วิเศษนั้นมีดอกเป็นซี่เลื่องเลื่อมสุดสาตาห้องข้าวบอกพอนาว่า,าจงเด็ดเอาดอกไม้ค่ำตามที่เจ้าต้องการ พนาโกดิดเอาดอกไม้คำสร้างดอกอยางอัศจรรั์นใจแล้วกลับมาขึ้นขี่ั่างห้่งข้าวหุ่งข้าวก็ผ่าพนาบินกลับมาเหือนมือต่อมาพนาได้เอาดอกไม้คำสร้างดอกไป่าย้อนว่าดอกไม้เป็นคําที่มีสี่เลื่องเลื่อมจึงมีคุณค่าสูงและเห็นให้พหนากายเป็นขนหางมีต่อจ้างนั้นมา ข่าวเกี่ยวกับความหังมีข้องพนาก็ซาลือไปทั่วบ้านเมื่อเซียวพนาได้ยินข่าวจึงได้มายามเพื่อท่ามเทิงตนไปสาเหตุพนาจึงได้เล่าเรื่องทั้งมดสูเซียวฝังและเซียวข้องเหลาบบซามาหยุดความคิดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างลึกหลับนั้นได้ มือต่อมาเสียวคลองพอนาได้ไปขวางแห่อยู่บนที่พนาเคยไปแต่สิ่งที่อัศจรรย์เจอแมนเหตุการณ์แบบเดียวกันเกิดขึ้นอีกและเสียวคลองพอนาก็ได้นำเอาก้อนหินสีข้าวกลุ่มเกียงงามและเลื่อมหยิบหยับนั้นมาไว้เหือนพอฮอดกลางคืนห้องข้าวก็ผ่าเซียวพนาไปสวนดอกไม่คำ วิเศษและบอกว่าจงเด็ดเอาดอกไม้คำตามที่เจ้าต้องการเมื่อได้ยินแนวนั้นเสียวพอหนาก็ฟาวเด็ดเอาดอกไม้จนเต็มหอบแล้วขึ้นขี้ร่งห้องข้าวยอนเซียวพอหนาเอาดอกไม้ขำไลพ่พูดจึงเห็นให้ห้องข้าวผ่านลากลับมาเหือนด้วยความลำบาก เมื่อมาหอนเหือนเซียวพอหน่าได้บอกห้องข้าวว่าเจ้าถ้าค่อยอยู่นี่ก่อนเด้อค่อยจะเอาดอกไม้คำไปเมียนก่อนแล้วเจ้าต้องผ่าค่อยกลับไปเอาอีกเซียวพอหน่าจึงเอาดอกไม้คำไปเมียนจึงกลับมาแต่ห้องข้าวได้บินนี่ไปแล้วส่วนพอหน่าเวาขึ้นวา่าบอกเป็นยังซํานี้เห่ากอ จะหังมีลื่นเซียวแล้วเวาแล้วหล่าก็ฟ้าวกับเข้าไปในเฮือนบ่อนที่เก็บดอกไม้ําเมื่อเปิดประตูเข้าไปเล่าก็โตกใจาที่เห็นดอกไม้ํากลายเป็นดอกไม้ธรรมดาอย่างน่าอัศจรรย์นับเตนั้นมาเซียวโค้งพอหนาก็ยังมีชีวิตการเป็นอยู่คือเกาบรด้หังมีขึ้น คือกับพอนาอีกเลยนิทานพอนากับิินวิเศษมาฮอดน,นี่ก,จก็จบข้อขอบใจข้อมูลจากสถาบัานคน้นคว้าวิทยาศาสตร์การศึกษากระทรวงศึกษาธิการและกีฬาในคลิปต่อตอไปพวกเหาจะมานำสเสนอนิทานเรื่องอื่นๆสู่ทานฝั่งอีกวังวาทานจะติดตามครับ ฟังนากันเนาะข้อขอบใจทุกท่านที่ติดตามก่อนจจกกันเมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้สร้ำต่อเด้อท่านจึงจะได้หับความฮือและข้อมูลดีๆจจกพวกเฮาเป็นประจำและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสบายดี